ก็วันนี้ นีจะมาสอนว่าสมมุติใครจะไปสปาร์ตันเนี่ย
สปาร์ตัน
ต้องมีสามท่านี้ที่แบบ basic สำคัญเนาะ
สามท่านี้ ครับ
ท่าท่าแรกอ่ะ
ท่าแรก pull up ครับ
ว้าว
pull up
เราต้อง เราต้องทำยังไงให้
ให้ pull up ได้ใช่ไหมครับ
ว้าได้
อย่างแรกเลยคือเราอาจจะ ใช้เครื่อง lat pull down ก่อนครับเป็น machine ดึงลงมา
อ๋อ แล้วถ้าไม่มีไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่มี lat pull down ใช่ไหมครับถ้าไม่มี lat pull down เริ่มจากการโหนค้างให้ได้อย่างน้อยหนึ่งนาทีให้ได้
โหหนึ่งนาทีเหรอ
โหนหนึ่งนาทีเองครับ โหนค้างไว้
โหมันยากเหมือนกันนะหนึ่งนาที
ให้ได้สักหนึ่งนาทีสามสิบถ้าผู้หญิงก็สามสิบวิก็ยังดีครับสามสิบวิก็ยังดี
แล้ว
จากนั้นพอเราเริ่มโหนได้แล้วเราทำ negative pull up negative pull up คือการกระโดดขึ้นไปแล้วเกร็งแล้วค่อยๆปล่อยลำตัวลงมานะครับกระโดดขึ้นปึ๊บ เกร็งให้ได้นานปล่อยลงมาช้าๆก็ได้ฝึกเหมือนกันนะครับกระโดดปึ๊บ เกร็งแล้วปล่อยลงมาช้าๆ ทำแบบนี้สัก สิบถึงสิบห้า ครั้งแรกๆก็อาจจะสัก ห้าถึงสิบ ครั้งก่อนแล้วค่อยเพิ่มเป็น สิบถึงสิบห้า ครั้งตามความแข็งแรงครับจำนวนเซตก็
อืม
สามถึงห้า เซต ครับ
อ๋อก็จะทำไปเรื่อยๆก็จะทำได้
ครับผม
ท่าที่สอง
ท่าที่สองเป็น พุทอัพเลย พุทอัพเพราะว่าเรายังมีมีปีนจังหวะที่ปีนเราก็ต้องดันลำตัว
push up
dip ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพุทอัพก็มีความ
อ๋อ push up
จำเป็นครับเวลาเราปีนข้ามกำแพงอะไรต่างๆครับปึ๊บ พุทอัพแบบนี้
มันต้องกว้างเท่าไหร่อ่ะหมายถึงว่า
ข้อมือมือ
เท่าไหร่อ่ะ
มือมือสองข้าง กว้างกว่าหัวไหล่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วประมาณนี้
อ๋อกว้างกว่าหนึ่ง
จะ กว้างกว่า หนึ่งถึงสอง นิ้วจะไม่ไม่เท่าหัวไหล่เลยถ้าเท่าหัวไหล่เนี่ย มันจะแคบไป แคบไปแล้วมันจะโดนแค่หัวไหล่ด้านหน้ากับต้นแขนด้านหลัง เอาแค่ กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับให้รู้สึกว่าโดนกล้ามเนื้อทั้งหน้าอกทั้งหัวไหล่ด้านหน้าทั้งต้นแขนด้านหลังช่วยกัน อ่าเก่งสำหรับคนที่ ยังทำแบบ full pull up เอ้ย full push up ไม่ได้นะครับก็เป็น knee link push up ก่อนนะครับเอาเข่าลง ลง แล้วดันขึ้น ลง ดันขึ้น ประมาณนี้จำนวนครั้งก็ลองเริ่มจาก ห้าถึงสิบ ครั้งสำหรับคนที่ทำไม่ได้เลยถ้าสำหรับสำหรับคนที่ทำได้แล้วก็สัก สิบถึงยี่สิบครั้งเลยตามความสามารถแล้วจำนวนเซตก็สามถึงห้าเซต ครับ
เราไม่จำเป็นจะต้องต่อเนื่องสามสิบห้าสิบทีไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องครับ
เอาแค่เป็นเซตเซต
เอาแค่เป็นเซตเซต
เซตละยี่สิบ
เซตละยี่สิบเพราะว่าเราจะต้องมีการแบบวางโปรแกรมครับบางวันอาจจะเป็น endurance บางวันอาจจะเป็น circuit ครับ
อันนี้คือท่าที่สองเนาะคือท่าแรก
ครับ
pull pull up
pull up
ท่าที่สองคือ push up
ท่าที่สอง push up
ท่าที่สาม
ท่าที่สามอ่าจริงๆต้องเป็นท่าที่เป็นดึงเข้าหาตัว
อ๋อดึง
ครับดึงเข้าหาตัว
machine
เม็ดอาร์มใช้ machine ก็ได้ครับเป็น sit row ก็ได้เป็น sit row ก็อาจจะจับประมาณนี้แล้วก็ดึงเข้าหาตัว ดึงเข้าหาตัว
อ๋อ
แค่นี้
ใช้ยางยืดก็ได้
ใช้ยางยืดก็ได้ใช้ยางยืดก็ได้
เหมือนพายเรือ
มันพายเรือเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีฐานที่จะต้องดึงเชือก
อ๋อ
มีฐานที่ต้องดึงเชือก
ก็ back อะหลังอ่ะ
ใช่ครับ
มันจะได้ตรงไหนไหล่
จะได้เอ่อได้
สะบัก
trapezius อ่า trapezius หลังแล้วก็ lat นะครับครับ
และ
ดึง ปึ๊บ อันนี้ก็จะได้ trapezius มากกว่า
อ๋อเพราะมันต้องมีดึงเชือก
อ่ามีดึงเชือกด้วยครับจะเป็นแบบฐานที่เป็นถุงทรายแล้วก็เราต้องดึงเชือกเข้ามา
อืม
ครับแล้วก็จะมีที่เชือกห้อยไว้แล้วเราก็ดึงลงมา
อืมนี่คือสามท่า
ส่วน
basic ก่อน
สามท่า basic ครับต้องต้องทำได้แล้วก็ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วมันจะมีท่าอื่นๆด้วยนะจะเอาสักสามท่าก่อน
โอเคถ้าถ้าใครอยากสนใจก็ไป
ครับ
perforhealth
perforhealth ครับผม
โอเคเดี๋ยวอยู่ใน
ครับ
เนี่ยเดี๋ยว
ตอนนี้เลยครับ
กดเนี่ย อ่าไปเล่นสปาร์ตันกับครูเนเนาะโอเคสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ